สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Beyblade ตัวใหม่ล่าสุดก็คือ Gatling Dragon นะครับผม แต่ว่าก่อนจะไปรับชมกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับ แล้วก็มีอะไรก็พูดคุยกันใต้คอมเมนต์แล้วกันเด้อ Gatling Dragon นะครับก็เป็น Dragon ร่างที่สี่นะครับต่อจาก Tempest Dragon เนาะก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็เหมือนกับการอัปเกรดจาก Tempest Dragon หลายๆอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว blade ก็ตามที่ยังคงเป็นรุ้งเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็แถม D Gear นะครับ Dragon Gear มาให้ไว้ใช้กับ divine belial ด้วยนะครับผมลักษณะกล่องก็ประมาณนี้นะ และตรงนี้ก็จะเป็นการบอกโหมดเนาะ อืมก็เดี๋ยวไปลองเล่นข้างในกัน ผมก็อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองเล่นข้างใน อันนี้ไม่มีไอ้รูปผู้ใช้แล้วนะ ไอ้ที่เป็นหัวโล้นๆสีเหลืองๆอ่ะชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้ว พระเอกภาค จี ที อ่ะไม่มีแล้วนะครับ ก็เป็นของทาคาระโทมี่นะครับ บี หนึ่งเก้าเก้า แล้วนะครับ เราเดินทางมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตัวแล้วเหรอเนี่ย เออ แต่ว่ามันก็มีพวกอุปกรณ์อะไรด้วยเนาะ ไม่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หรอก อืม พูดไปงั้นแหละ ข้างๆ ก็บอกว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ layer ของ Gatling Dragon นะครับ มี Disc Karma แล้วก็ Driver เป็น Charge Metal Dash นะครับ อีกข้างหนึ่งก็ยังเป็นรูปของ divine belial combo ประมาณนี้ เลยนะครับ ไม่ใช่ประมาณนี้ต้องตามนี้เลย เออ Gatling Dragon นะครับ แล้วก็ อาร์ม สิบ ที่ได้จาก ที่ที่เคยออกมาแล้วนะครับ กับตัวบาฮามุตเนาะ แล้วก็จะมีเหล็กคามาที่ออกมาแล้วกับตัว ลองกิลุส แล้วก็ อันนี้ก็อัปเกรดจากตัวเดิมนะครับ จาก Tempest Dragon ที่เป็น Charge Metal ธรรมดานะครับ โดยนี้ก็จะเป็น Charge Metal Dash นะครับ ก็เป็น Beyblade สาย Attack นั่นเองนะครับผม โอเค อันนี้ก็ มีคู่มือสติกเกอร์ไม้ตรงนี้เลยนะครับ น่าจะไม่มีกระดาษไม้ข้างในแล้ว เราไปแกะกันดีกว่า ก่อนจะไปดูร่างใหม่ของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาทวนความจำของดราก้อนกันก่อนดีกว่านะครับผม ก็ร่างแรกเนี่ย ร่างแรกร่างสองจะอยู่ในโซนของภาค จี ที หมดเลยนะ แล้วก็ร่างสามจะอยู่ในภาค Super King นั่นเองนะครับผม ร่างแรกคือตัวนี้นะครับ Edge Dragon นั่นเองนะครับผม แต่ว่าของผมตัวนี้เนี่ยได้มาจากเซตสนาม ที่เป็นสนามของภาค จี ที นะครับ ก็ใครไม่เคยดูเนี่ย ผมก็รีวิวไว้แล้วผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะ โดยที่ในกล่องนั้นเนี่ย มันก็จะแถม ไอ้สองอันนี้มาให้ด้วยตัวแกนดราก้อนกับร็อกดราก้อนนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยของผมซื้อเบสแยกมาใหม่ สีมันก็เลยจะเป็นสีของกล่องปกตินะครับ มันจะมี อ่า เดี๋ยวผมหยิบให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น เป็นเบลดนะครับ ที่ให้มาจากเซตสนาม มันจะเป็นสีขุ่นกว่า เอ้ย สีใสกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีจาก กล่องปกติเขานะ ซึ่งบางคนก็ไม่ได้นับสองตัวนี้รวมอยู่ในร่างนะครับ ก็แยกไว้ ต่อไปเป็นร่างสองนะครับ ก็คือตัวนี้ Imperial Dragon นะครับ ลูกเล่นตัวนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วเช่นกันนะครับ ก็คือมอเตอร์ข้างหลังสามารถ ทำให้ driver หมุนได้เอง นะครับผม ตัวนี้เป็นร่างสองนะครับเผื่อใครจะไปตามเก็บนะ แล้วก็ตรงนี้ร่างสามนะครับ Tempest Dragon ก็คือร่างก่อน Evo เป็นตัว Gatling Dragon นั่นเองนะครับ ดูรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันเลยเนาะอืมรวมถึง Driver ด้วยนะครับ อันนี้ก็มาบอกเผื่อว่าใครจะไปตามเก็บนะครับ ใครที่ไม่รู้ว่า Dragon มีตัวไหนบ้างนะครับ ผมก็มาแชร์ต่อให้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่ล่าสุดกันดีกว่า มาเรามาแกะกัน ออกมาแล้วนะครับสำหรับเจ้า Gatling Dragon นั่นเองนะครับผมผมไม่เห็นอ๋ออยู่นี่ นี่นะครับ คู่มือกับสติกเกอร์แล้วก็ D Gear นั่นเองนะครับผม สวยมากๆ แต่ว่า layer มันใหญ่พอๆกับตัว Imperial Dragon เลยอะใหญ่มากนะครับผม อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ เอาออกมา ออกมาแล้วนะครับสำหรับเจ้า Gatling Dragon นะ ดู layer เขาดีเบิ่มเทิมเลยนะครับ จัดว่าใหญ่มาก แล้วก็เหล็กสิบเงามากนะครับ ต่อไปก็เป็น อ่าดิสคามาเราก็เคยเห็นแล้วในตัวลองกิลุส แล้วก็นี่ของใหม่เป็น driver ใหม่ที่ไม่ใหม่ก็คือ Charge Metal Dash นะครับ ของเก่าก็จะเป็นตัวเมทัลธรรมดาเนาะเป็น Charge Metal ธรรมดา นี่ก็เป็น Dash สปริงแข็งมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปติดสติกเกอร์ก่อนนะ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูหลังติดสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู D Gear กันก่อนดีกว่านะ เออ อันนี้ก็เป็น D Gear ที่เขาให้มานะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือของ บี หนึ่งเก้าเก้า แปลกเนอะเดี๋ยวนี้มีสองแผ่น แต่เมื่อก่อนแผ่นเดียวมีมีสติกเกอร์ให้ มีหมายถึงว่ามีให้ดูสติกเกอร์อะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มี เออแปลกเออแต่นี่เขาบอกวิธีการใส่ด้วยนะว่า เอาไปใส่กับเด็ก Nexus เนี่ย เราต้องดูยังไงอะอ๋อ เราต้องเอาด้านนี้ขึ้นนะครับ ขึ้นหรือลงวะ เดี๋ยวผมไปหยิบ ดี วาย ก่อน นี่ครับ ดี วาย ของผมยังสภาพเดิมนะครับ นอนแอ้งแม้งอยู่ในกล่องนะ เออ อันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นรูปอะ ชืบ น่าจะเอาด้านนี้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ดูก่อนนะ อืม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 นี่ อ้าว ไม่ลง ชึ แสดงว่าผมใส่ผิดข้างนะครับ เพราะว่ามันใส่ไม่ลงนะ เราต้องกลับอีกข้างนึง ใช่ไหม เอ๊ะ อยู่รูนี้ นี่ อันนี้ใส่ง่ายนะครับ ก็คือให้เราดูด้านที่มันเป็นรูปแบบ นี่นะครับ มันจะเป็นแบบลายเห็นไหม ลายแบบนี้ ลายที่เป็นเหมือนคลื่นน้ำนะครับ อีกข้างนึงมันจะไม่มี อีกข้างนึงมันจะเป็นแบบร่องๆนะครับ ให้เราเอาลายคลื่นน้ำเนี่ยขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ D เกียร์มันจะไม่ฟรีเหมือนตอน S เกียร์นะครับ ที่มันจะหมุนได้นะ แต่นี่คือมันจะเป็นแบบซ้ายติดขวาติดนะครับ นี่เห็นไหมเออ แบบนี้นะครับ ใส่ดูซิสวยไหม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยดี เราต้องรอเกียร์ต่อๆไปจนกลายเป็น divine belial Perfect Gear น่าจะอีกสักประมาณ สองถึงสาม กล่องนะ ถ้าไม่ได้มีแบบ random มาคั่นนะครับ ก็น่าจะประมาณ สองสาม กล่องนะ เออ ก็สวยดีนะครับ ต้องรอดูตัวเต็มว่ามันจะมี มันมีแน่ๆแหละ สังเกตไหมว่าตัว layer ของ Divine มันจะมีช่องอยู่ แน่นอน ผมว่ามันต้องมีอะไรมาคั่นตรงนี้แน่ๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู Gatling Dragon กันต่อ เรามาดู detail ของ Gatling Dragon กันสักนิดดีกว่านะครับ เริ่มที่ Driver ก่อน Driver เนี่ยเป็น Charge Metal Dash นะครับ ตัวเก่าของ Tempest Dragon เนี่ยจะเป็น อ่า Charge Metal ธรรมดา ซึ่งสปริงตรงเนี้ยนิ่มมาก แต่ว่าตัวเนี้ยค่อนข้างแข็งนะครับ โอ้ย แมลงเข้าฉาก ไล่ไปแล้ว นี่นะครับ อืม แข็งมาก น่าจะ work อยู่ แต่ตรงเนี้ยมันจะทู่ๆนะครับ ตอนลงมาอยู่สนามเนี่ย มันก็จะแบบเกาะสนาม เขาเรียกอะไรดีอะ มัน มัน มันจะคู่สนามเว้ย เรียกอย่างนี้ได้ไหม มันจะคู่สนามแล้วพอสมมุติว่ามันไปหยุดอยู่กลางสนามใช่ไหมครับ พอเวลาที่เรายกเบขึ้นมาเนี่ย สนามเราจะเป็นจุดดำๆเว้ย อืม ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ของผมมันเป็นไง สนามผมอะแล้วก็ต่อไปเป็นดิสคามา เราก็เคยเห็นแล้วในลองกิรุสอย่างที่บอกนะครับผม ก็จะมีเคี้ยวเคี้ยวซี่ๆตรงนี้เอาไว้ตีศัตรูได้นะ ต่อมาก็จะเป็น layer ของ Gatling นะครับ Dragon เนี่ย ลูกเล่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ลูกเล่นแรกที่ผมไปดูมาก็คือจุดนี้นะครับ หัวมังกรเนี่ย เราสามารถเปิดปากเขาได้ เห็นปะเปิดปากแล้ว จะมีสองข้างนะครับ ชุดอันนี้เปิดแล้ว พอเราเปิดปากเนี่ย ตัวตรงนี้มันจะโผล่ขึ้นมาได้ เห็นปะ ตรงเขี้ยวตรงนี้มันจะเปิดขึ้นมาได้นะครับ ตอนตอนหมุนเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันก็จะออกมาตีศัตรูได้ อ่ะ ตอนเราเก็บเราก็กดปิดปากคราวนี้ นี่แค่นี้นะครับ ปิดปากลงไป แค่นี้ อันนี้ก็จะเป็น layer ของโลโหมด แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องรู้ก็คือเวลาที่เราเปิดปากมังกรไว้เนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะถอด ดี บี Core ออกมาได้นะครับ นี่ถอดไม่ออกนะครับ ถอดไม่ออก ถอดอย่างนี้ก็ถอดไม่ออก เราจะต้องทำการปิดปากมังกรทั้งสองข้างออกก่อน สองข้างลงมันจะออก เออ สองข้างลงก่อน แล้วก็ถอด ดี บี Core ออกมา มันจะออกง่ายมาก หลุดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ High Mode ถ้าเราใส่เข้าไปแบบนี้ ชึบ แล้วปรากฏว่าเราไม่ได้ปิดปากมังกร มันจะใส่เหล็กไม่ลง นี่ผมจะใส่ให้ดู อันนี้เปิดปากไว้ใช่ไหม เปิดปากไว้ แล้วเราใส่อาร์มลงไป มันจะใส่ไม่ลงนะครับ มันจะติดปากตรงนี้ เราต้องปิดปากมังกรก่อน ชึบ มันก็จะลงได้นะครับผม แล้วก็ล็อก ดี บี Core เข้าไปแบบนี้ เรียบร้อย สำหรับผมตัวนี้ High Mode ค่อนข้างสวยนะ ถูกใจผม คือปกติ High Mode เนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยถูกไหมครับ ก็ตัวเนี้ยค่อนข้างสวยเลย แต่อันนี้แค่ layer ไง เรายังไม่ได้ไปมองถึงตอนที่มันรวมร่างแล้ว ก็รวมเลยแล้วกัน จะได้เห็นเห็นว่ามันเป็นยังไง High Mode คือ High Mode จริงๆอ่ะ <laughs> เห็นปะ High คือ High จริงๆนะครับ เบภาคเก่าๆเนี่ยผมว่าก็น่า ถ้า ถ้าใช้ High Mode ของตัวเนี้ย ก็จะเข้าเจอกับตรง ตรง ตรง disc ได้นะครับ เคี้ยของ disc ได้ เพราะว่าตัวมันเตี้ยกว่าเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็น low mode ธรรมดาปกติ ก็จะชนกับ layer อ้อ ลืมให้ดูนี่ ตัว Dragon ชิปคอ Dragon นี้นะครับ มันจะมีสปริงที่เหมือนกับวาคิรี่หนึ่งอยู่ด้วยนะครับผม อืม น่าจะลูกเล่นคล้ายๆกันก็คือเวลาโดนชนแล้วมันจะเด้ง ดึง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 ได้นะครับ อืม ลองรวมเป็น low mode แล้วลองใช้ฟังก์ชันสปริงสักหน่อย ไหนดูซิ นี่นะครับ เห็นป่ะ นี่ โฟกัสหน่อย ดึง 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 เห็นป่ะ เออ ดีดีนะครับ ดี มีสปริงดี เท่ดีนะครับ เป็น เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการเล่นได้จริงอะไร เรียกอย่างนี้ดีกว่า เพราะถ้าเราโดนชนเนี่ย มันก็จะเด้งกลับมา เด้งกลับมา จะ burst ยากขึ้นนะครับ จะมีอยู่กี่แก๊กดูดีกว่า อืม หนึ่งแก๊กนะครับ สองแก๊ก สามแก๊กนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปแยกชิ้นส่วน ชั่งน้องก่อนลืมชั่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มชั่งกันที่ ดี บี Core เลยนะครับ Core Dragon ครับ เจ็ดจุดแปด กรัมครับ อาร์ม สิบ สิบสามจุดสาม กรัมครับ เบสเกตเตอริงนะครับ สิบหกจุดสอง กรัม เลเยอร์ Gatling Dragon อาร์ม สิบ สามสิบเจ็ดจุดสี่ ครับ Disc Karma ยี่สิบเก้า กรัมครับ สุดท้ายก็จะเป็น Driver Charge Metal Dash นะครับ สิบหกจุดสี่ กรัม น้ำหนักทั้งตัวของ Gatling Dragon Karma Charge Metal Dash อาร์ม สิบ นะครับ จะอยู่ที่ แปดสิบสองจุดเจ็ด กรัมนะครับ ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาทั้งตัวหลังรวมร่างกันเป็นโรโมดเบปกตินะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะสมดุลเลยทีเดียวนะ มีตัว layer ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีตัว driver กับ disc เนี่ยที่รับกันพอดีนะครับผม ตัว bottom เนี่ยจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตัวคามาข้อเข้าไปพอดีเห็นปะสวยดีนะครับ ค่อนข้างเหมาะเลย เดี๋ยวเราไปลอง run test กันว่าจะเป็นยังไงนะ มา ในส่วนของการ run test เจ้า Gatling Dragon นะครับ Karma Charge Metal Dash เออ เลขสิบ <laughs> ชื่อยาวมากนะครับ ก็ลองกัน เพราะว่าอันนี้เป็นเบสาย Attack นะครับผมก็จะหมุน อ่า น้อยหน่อยไอ้เขาเรียกอะไรดีอะอายุสั้นอะเออ รอบจะน้อยนะครับ เพราะว่าเสียแรงไปกับการวิ่งเอาเนาะแต่สวยมากเลยนะ สังเกตได้จากไม่รู้ว่าคนที่มีของแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันแบบจะเป็นทองทองแล้วก็จะเป็นสีแดงๆนะครับ มันจะเป็นทองรอบๆนะครับ แล้วจะเป็น layer สีแดงแล้วก็จะเป็นสีทองข้างในอีกนะ สวยดีนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าถ้าเขามาหมุนอยู่กลางสนามเนี่ย ตอนที่เรายกเบขึ้นแล้ว มันจะดำไหมโอเคครับ ดำไหม ไม่ดำ แสดงว่ายังยังใหม่อยู่ โอเค ก็เป็นอย่างที่บอกนะครับ เป็นเบสาย Attack นะ ก็ลองไปซื้อมาเล่นดูนะครับผม ตัวนี้สวยดี เป็นไงครับ ผมว่าข้อมูลก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะ ผมก็จะได้รู้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ร่างเรียงกันแล้วนะครับผมสวยที่สุดไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ แฟนดราก้อนเนี่ย แฟนดราก้อน Beyblade ก็ไม่ควรพลาดในตัวนี้นะครับ รีบซื้อรีบจองมาเก็บไว้ละกันเด้อ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ วันนี้ต้องไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นของเล่นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ